โอ้หลังจากเดินทางมาแล้วนะครับก็มานี่ มาเยี่ยมลุงศรีนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นมาลกก้านะครับนะ มาเบิ่งบรรยากาศ วิธีเขาลกก้าอย่างไรครับ ฝั่งนี้ก็เป็นญาติพี่น้องเพิ่นนะครับกำลังลกก้าอยู่นะครับ โอ้ เป็นหน้าแบบขั้นบันไดนะครับ ปล่อยน้ำมาเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้น อุดมสมบูรณ์ดีครับ มีปลา มี หอย ปูน้อยนะครับโอ้ ลุงศรีว่าบ่ต้องซื้อกับข้าวกับน้ำเลย ปลาแถวนี้ก็ ได้การละ หาปูหาปลา เดี๋ยวมาเบิ่งว่า ยายเพิ่นลกก้าได้สำใดแล้วครับ โอ้โห โอ้ บ่าวซ่อนกับลกก้า บ่หาเมียมามาลกซอย ก้าจักเดือนละยายนี่ บางเดือนนี่ โอ้ นี่เขาเรียกว่าเตะก้านะครับนะบ่แม่นเตะคนนะครับนี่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  ถ้าสูตรนี่บ่แน่แม่นบ่ หนึ่งสร้างซ่อนเป็นคนดึงนะครับเพราะว่าเพื่อนเป็นผู้ชาย เอาผู้ชายมาดึงนี่มันสิได้หลายกว่าเนาะยายเนาะเร็วกว่าเนาะ
เขาแฮงกว่า
เขาแห้งหลายเนาะ ถ้าแม่นหาลูกหาเมียมานี่ก็สิได้การอยู่ได้เนาะ
เออ
อืมย่าเขาทกน้ำบ่ อืม ลกลกแล้วก็ เอามาป้าไว้ให้ยายเตะแล้วก็มัด นี่นะครับ งาน โอ้โลดึงทีละน้อยบ่มันยังไงนั้นดึงลายแล้วมันบ่ค่อยขาดเนาะ
จะหามันละขาดครับ
อืม จักกำจึงเป็นมัดหนึ่งนี่ยาย แล้วแต่เนาะ อืม ช่างสอนก็จะเป็นคนดึงนะครับนะ โอ้บรรยากาศดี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 มากๆเลย จัก ฮ้อนไหนจักหน่อย
ใครได้มันนี้ค่ะ
ใครอยู่วะ ตอนบ่ายจะว่ามีฝนมีอย่าง
วานเด็ดแห้ง
อ๋อต้องดึงดึงออกเนาะมัน มันจึงดำง่ายบ่ยายดึงออก นี่ ลุงปานกับมื้อนี้ก็น่าจะดำเนาะ เอ๊บนะ
ได้จะพ้น
อ๋อเพิ่นจ้างบ่ นี่ก็ไปวางไว้แล้วก็นั้น การมัด ตอกนี่ก็ เป็นตอกไม้ไผ่เนาะ
ไม่ได้ได้
ไม่ไล่บ่ โอ้ก็หาเอาแถวเฮือนแหละเนาะ แถวแถวเทียงหน้าตัวนั้นแหละเนาะ บ่ต้องซื้อเขา บ่ได้ซื้อจักอย่างเลยบ่นี่
ซื้อ
ป้า นี่คือบรรยากาศนะครับนะ ลุงซีก็ นั่นไปตัดหญ้าล่ะ นี่มาเบิ่งมุมบรรยากาศอีกเถียงหน้าเพิ่นโอ้ โอ้ ผมอยากได้ทรงนี้ล่ะ คักดี
ยิน
อืม
ลุง
ขวางทางลมมันนี่เปิดขึ้นมาก็ ลมเย็นวีดๆแล้วกลางคืน ถ้าฝนตก
คือหนาวช่างเดี่ยว
ฮะ
คือหนาว
หนาวมันบ่แถวนี้เนาะ
แม่น
นี่นะครับนะจะเป็นทิวเขานะครับ ผมขอกับเพิ่นและเพิ่นบ่ให้ผมนะ นี่คือที่นาลุงศรีนะครับนะดูบรรยากาศนาลุงศรีนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นั่นก็คือเสียงรถไถนะครับกำลังมาไถแล้ว เริ่มสิลงมือ ไถดำแล้วเนี่ย ส่วนบ้านนี่สีดำเบิดบ่ หน้าแถวนี้ เขาสิบ่ค่อยว่าเนาะน้ำเพราะว่าน้ำมันหลายเนาะ
พวกเขาเนี้ย
อืม
ยอด
อืม ครับ นี่เป็นชีวิตแบบบ้านๆอีกแบบนึงโอ้หาเบิ่งยากนะครับนะ เอฟ ซี นานๆทีสิได้เห็นนะครับนะโลกก้าเป็นอะไรนี่ นั่นเป็นลานลานลุงสีบ่นะบ่เทียงหลังนะ ฮะ พี่น้องลาวบ่หรือเลย อ๋อ ซ่อนลุงหัวลุงอย่างได้ได้อยู่เขาได้อยู่บ่ ฮะ หัวปีไปแล้วเนาะมันเป็น มันเป็นโตไปแล้วเนาะ
หลายทำเดียว
หืม
หลายมันเขียดน่ะ
อืม แต่มันมันน่าจะเป็นโตแล้วป่านนี้เนาะมันล่าแล้ว
ง่ายแล้ว ง่ายแล้ว
ครับ มาแล้วครับกำลังมาแล้ว ลุงซีนี่เอาเอาเอาแบบ เอาเดินตามเอาเนาะ ฮะ
ยาง
อืม นี่ก็คือวิธีลกก้านะครับเตะก้า
เออเออ มาลกซอยได้เนี่ย
อืม ตอนเที่ยงก็หาซ่อนปูซ่อนปลาซ่อนกบซ่อนเหนียวนี่แหล้ว ลุงซีก็เริ่ม ตัดหญ้าตัดหยัง นี่ ผมก็มีอุปกรณ์การถ่ายทำนะครับนะ สั่งมาจาก สหรัฐอเมริกาครับ นี่ กันแดดนะครับ ถ้าบอกกันนี่เครื่องฮ้อนดับ น็อก นะครับ ก็ส่วนใหญ่เขาก็สิใส่รถไถเนาะมันยังไว แต่ผู้ใดมีรถไถเดินตามก็สิใส่รถไถเดินตาม โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย หุ่นนางน้อยๆนั้นซ่อนเหนี่ยวซ่อนอย่างไร นี่ก็คือชีวิต แบบบ้านๆ ยามให้ยามนา ต้องเคิกมีงานมีการก็ต้องได้ล่ามาแหละเนาะ มาเฮ็ดหน้าซะก่อน ซื้อเขามันก็แพง เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งมันพามาเบิ่งบรรยากาศ ลกก้านะครับเบิ่งชีวิตแบบบ้านๆนะครับ มาเยี่ยมเยียนลุงศรี ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ